ได้ฤกษ์แกะกล่องกันแล้วกับท้าวเวสสุวรรณสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับเจ้าแห่งยักษ์ทั้งมวล1ใน4จตุโลกบาลนะครับประจำทิศอุดรทิศเหนือนั่นเองและเป็นผู้ปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับ โดยทุกคนรู้ไหมครับว่ามันนี้เป็นรุ่น Limited Size นะครับ33 เส้น ตัวที่ 125 เลยฮะเป็นผลงานของบริษัทที่ชื่อว่า Clay นะครับออกแบบได้สวยงามมากๆเลยฮะร่วมสมัยมากๆเลยนะครับมีทั้งหน้าที่เป็นหน้ายักษ์นะครับแล้วก็หน้าเทพเนาะ ซึ่งจริงแล้วทั้งสองหน้าหรือสองเศียรนะครับทั้งทรงยักษ์เนี่ยจะป้องกันภัยจากสิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็เศียรที่เป็นเทพเนี่ยจะส่งเสริมการค้าขายที่เป็นมิตรนะครับพร้อมรัศมีที่อยู่ด้านหลังพระองค์นะครับเป็นเหมือนพรจากพระพรหมครับให้อายุยืนยาวนะครับช่วงล่างของตัวยักษ์นะครับกลืนเข้ากับมวลเมฆครับช่วยให้ชื่อเสียงธุรกิจดังไปไกลมาเหนือเมฆตัวองค์ก็มีหลักเป็นสีขาวนะครับเป็นสีประจำปรางของพระองค์นี้นะครับและมีสีทองเป็นองค์ประกอบตามลวดลายแสดงถึงความมั่งคั่งและร่ำรวยนะครับ จริงๆแล้วผมว่าโดยรวมนะครับงานประกอบเนี่ยไม่ต่างจาก figure model เลยนะครับจึงสวยมากๆนะฮะเอามาตั้งไว้ในบ้านช่วยปกปักรักษาให้ความคุ้มครองกับคนในบ้านเนี่ยก็สวยงามนะครับเข้ากับบ้านทรงโมเดิร์นได้สบายๆเลยฮะเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับวัสดุที่ใช้ก็ดีมากๆเลยฮะผมว่า น่าอุดหนุนนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคิดว่าควรอุดหนุนเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัว limited ที่125เลยนะฮะเอาไปแทงหวยก็ไม่ว่านะครับนี่ฮะทรงหน้าแล้วก็ทรงเศียรที่เป็นเทพแล้วก็เป็นยักษ์เนาะเดี๋ยวเราดูรูปที่ประกอบเสร็จนะครับสวยมากๆเลยฮะ ผมเนี่ยเอาไปตั้งไว้ ชั้น1นะครับก็คือจริงๆห้องพระผมอยู่ชั้น2เนาะ และสุดท้ายนะครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านนะครับคิดสิ่งดีๆก็ขอให้สมปรารถนานะครับทำอะไรก็สำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ Banana Story บ๊ายบาย